สวัสดีนะครับ วันนี้บุญธรรม Channel นะครับ ก็มาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel ก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดเบญจคีรีนครนะครับ ซึ่งวัดเบญจคีรีนครสถานที่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลยางหักนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งการเดินทางของเราในวันนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ เพื่ออาจะมาวัดนะครับ เบญจคีรีนครสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสำหรับนักแสวงบุญสำหรับนัก ทำบุญทั้งหลายนะครับ ที่เรามีจิตศรัทธานะครับ ที่จะมาทำบุญหรือเราจะมาด้วย อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้นะครับบุญธรรมบุญ Channel ก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่วัดเบญจคีรีนครนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ก็จะพาทุกคนเดินไป ไหว้พระนะครับกราบสักการะ หลวงพ่อที่บนยอดเจดีย์ข้างบนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินตามขั้นบันไดไปนะครับ เป็นขั้นบันไดพญานาคนะครับ ซึ่ง อยู่ ซ้ายขวานะครับ อยู่ตรงกลางบันไดนะครับ ตอนนี้บุญธรรมก็จะ เดินขึ้นไปใกล้จะถึงประตูทางเข้า วิหารแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เขาเรียกว่าเป็นยอดเจดีย์หรือว่าเป็น วิหารนะครับ อันนี้ก็ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม หลังจากที่เราเดินขึ้นมาแล้วนะครับ รอบๆวิหารหรือเจดีย์สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระฆังนะครับ มีระฆังห้อยต่างๆนะครับ เต็มเลยนะครับ น่าจะหลายร้อยอยู่นะครับ น่าจะหลายร้อยชิ้นอยู่นะครับระฆังนะครับ ก็สามารถเดินถ่ายรูปหรือว่าตีระฆังนะครับ เป็นสัญญาณนะครับว่าเราได้มาถึงแล้วนะครับ ระฆังเยอะมากเลยครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ให้ดูบริเวณรายรอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำคล้ายๆกับพม่านะครับ คล้ายๆกับโซนทางพม่าหรือมอญนะครับ เขาจะทำลวดลายประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็คือวัดเบญจคีรีนครนะครับ สร้างเจดีย์เป็นพุทธคยาจำลองนะครับ เสมือนจริงนะครับภายในวิหารณสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ที่สายหลวงปู่มั่นนะครับ สายปฏิบัติธรรม ก็จะมีหลวงปู่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ อันนี้คือเป็นรูปปั้นครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็จะมีสิ่งสักการะอยู่ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้าแล้วก็พระนาคปกนะครับสององค์นะครับ ตั้งอยู่ข้างบนนะครับนี่โดยรายรอบนะครับผม ส่วนด้านล่างองค์นี้ก็เป็นหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สายปฏิบัติธรรมนะครับ หลวงปู่มั่นที่ทุกคนก็รู้กันดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่หลวงพ่อปานนะครับ อันนี้หลวงพ่อปาน แต่ดูการปั้นการลวดลายแล้วก็สวยรูปเหมือนทุกองค์เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์หลวงปู่อะไรเอ่ย ต้องดูชื่อนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ น่าจะไม่มีชื่อนะครับ องค์นี้นะครับ ส่วนองค์นี้ก็คือหลวงพ่อสุขนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ มีแต่สายนักปฏิบัติธรรม สายปฏิบัติธรรมทั้งหลายเลยนะครับ สายองค์หลวงปู่มั่นนะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงปู่เสานะครับ กัตตสีโรนะครับ หลวงปู่เสา ก็ส่วนมากรวมๆแล้วก็จะ เป็น รูปปั้น ครูบาอาจารย์นะครับ สายกรรมฐานทั้งหลายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นหลวงสมเด็จโตนะครับ พรหมรังสีนะครับ อันมีหลวง ครูบาศรีวิชัยนะครับ อยู่ องค์แรกนะครับ องค์ด้านหน้านะครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือเป็น ทางวัดเบญจคีรีนครนะครับ ได้สร้างขึ้นเป็น พุทธคยาจำลองนะครับ จากประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งสร้างได้ เสมือนจริงนะครับ สร้างเท่ากับองค์จริง แต่ว่ามาสร้างอยู่ที่วัดเบญจคีรีนครนะครับ อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เราพลาดไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น พระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถ หลังนี้สร้างได้แบบสวยงามมากนะครับ ทรงไทยนะครับ เป็น ไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ เป็นไม้สัก แล้วก็ทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นรูปพญานาคนะครับ ซึ่งทุกคนดูนะครับ ลวดลายต่างๆนะครับ ที่ ประดิษฐ์หรือติดตามผนังพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีรูปเทวดา รูปพระพุทธเจ้า รูป นางอัปสรอะไรต่างๆนะครับ เต็มเลยครับ ทุกคนดูนะครับ ถ้าทุกคนมีโอกาสก็ มาเที่ยวมาชมมาทำบุญได้นะครับ วัดเบญจคีรีนครนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นวัดในพระพุทธศาสนานะครับ อ่า อ่ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะ สบายกายนะครับ สบายกายสบายใจนะครับ สุขใจเรานะครับที่เราได้มาพบเจอนะครับ มาพบเจอก็ถือว่าเป็นบุญ วาสนาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายแล้วนะครับ ที่ ทุกคนเกิดมาก็ต้อง มีโอกาสนะครับ มีโอกาสก็ให้รีบทำบุญรีบ สะสมเสบียงบุญไว้นะครับ เพื่ออนาคต ข้างหน้าเรานะครับ เพราะว่าอายุเราทุกวันนี้ก็ สั้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อายุเราก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ขอขอให้มีโอกาสนะครับ ก็เชิญชวนให้ ทำบุญถวายสังฆทานหรือปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ตามกำลังศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนคนพุทธเราทุกคนนะครับ ให้ดูนะครับลวดลายนะครับ อันนี้เป็นประตูเข้าพระอุโบสถนะครับ เป็นประตู ก็จะมี รูปพระพุทธเจ้านะครับ แกะด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้สักที่แกะ แกะเป็นลวดลายแล้วก็มา ประดิษฐ์ประต่อกันนะครับ เดี๋ยว อาจจะพาเข้าไปภายในพระอุโบสถนะครับ ตอนนี้ก็พระอาจารย์กำลังเตรียมงานอยู่นะครับ เพราะว่าทางวัดก็จะเตรียมงานฉลอง น่าจะฉลองพระอุโบสถหลังนี้แหละครับ อันนี้ฉลองพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็จะมีใต้ป้ายนะครับ ป้าย ไวนิลนะครับ ที่ติดประกาศไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดลาย ดอกไม้นะครับ ที่แกะเป็นต้นเสานะครับ เป็นต้นเสา ดูนะครับ โอ้ อย่างสวยงามเลยครับ มี ลวดลายต่างๆนะครับ แต่ดูรวมๆแล้วนะครับ ก็เป็นประวัติพระพุทธเจ้านะครับ ที่เราทุกคนนะครับเข้าไปในพระอุโบสถ อ่า พอเข้าไปแล้วก็จะมีบางวัดก็จะมีรูป ภาพวาดนะครับ รูปภาพวาดกิจกรรมฝาผนังต่างๆนะครับ ก็จะเป็นรูปวาด ข้างข้างๆผนังพระอุโบสถนะครับ แต่วัดนี้นะครับ วัดเบญจคีรีนครนะครับ ก็จะเป็น ไม้สักนะครับ แกะด้วยไม้สักทั้งหลังแล้วก็มาประดิษฐ์ประต่อหรือ มาติดต่อกันนะครับ ให้เป็นลวดลายต่างๆนะครับ แทนการวาด ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ก็ ด้วยไม้นะครับ เป็นเป็นไม้สัก ก็ได้จากกำลังแรงกายกำลังศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายนี่แหละครับ ได้มาทำบุญมีจิตศรัทธานะครับ มีจิตศรัทธาถวาย ปัจจัยหรือถวาย วัตถุสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ห้ามสตรี ห้ามสตรีขึ้นไปข้างบนบนอาสน์นะครับ ตรงนี้ห้ามให้ผู้หญิงขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามาก็กราบอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงนี้ก็คือยินดีต้อนรับสู่วัดเบญจคีรีนครนะครับ อันนี้ให้ดูมุมกว้างๆนะครับ มุมกว้างๆของพระอุโบสถนะครับ มีพระอุโบสถตรงกลางแล้วก็มีกำแพงแก้วล้อมรอบพระอุโบสถไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะซูมให้ดูนะครับ ซึ่งวัดเบญจคีรีนครณสถานที่ตรงนี้นะครับ ภายใน รอบๆวัดเบญจคีรีนครก็จะมีภูเขานะครับ เป็นภูเขาลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ห้าลูกนะครับที่ ล้อมรอบวัดเบญจคีรีนครสถานที่ไว้นะครับ ดูวัดก็กว้างขวางดีนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญชวนชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาแถวตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ มีโอกาสก็เข้ามาแวะนะครับ แวะมาชมสถานที่หรือมาเที่ยวมาทำบุญตามอัธยาศัยเลยนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel ก็ได้พาทุกคนมา วัดเบญจคีรีนครสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาตั้งใจในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบุญธรรม Channel นะครับ อี พี ต่อไปนะครับ คอยติดตามนะครับว่าบุญธรรมจะไปพาทุกคนไปท่องเที่ยวณสถานที่ใดนะครับ ก็ขอให้ติดตามไว้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ